นี่ครับคู่ขนานของเรามาถึงบ้านแล้ว ฝั่งนู้นนี่เขาบอกว่าลุ้นกันว่าใครขับ
มาตามกันต่อค่ะ
เจ๊บอกว่าใครเอ้า
นนท์
เจ๊บอกว่านนท์
นนท์นนท์ขับ
วุ้นล่ะ
ฮะ
วุ้นว่าใคร
นุ่น
วุ้นว่านุ่นแม่ว่าใครแม่
ไม่กันแน่เห็นอยู่นะ <laughs> บุญไม่เห็นเอาลงมาก่อน
บ่เห็น แม่บ่เห็นเลย
ใครเอาลุ้นลุ้น
เสียเงินเจ้าจังไหนเจ้าก็เสียเงิน
เอานนท์ขับจริงๆด้วย
ยังไม่ได้บอกเลยว่าใครขับ
<laughs> เขาวันนั้นเขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาลุ้นกันว่าใครขับรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นนท์ขับ
สรุปแล้วนนท์ครับ
ไป หลาบอิหยังก็ หลาบจิ้งหรีดให้กินไหม
น นย่าเคยล่าจิ้งหรีดให้กินไหม
ที่ไหนล่ะ
ทำยังไง
เออ
ทำให้พี่กินหน่อยวะ
แต่ว่า เมื่อสักครู่นี้ย่านะย่าบอกว่าย่าแบบแค่น้ำจิ้มเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะจัดให้แบบรสเด็ดๆไปเลยเพราะว่า ย่าว่านะ
ลาบให้กินแล้ว พูดถึงลาบ
พี่นนท์เพิ่งพักเที่ยงค่ะพักกินข้าว
ไปแล้ว
ยังไม่เสร็จนะ
ครับ
ในเมื่อวานวันเรือ60
เขาเอาเพิ่ม
เห็นไหมวุ้นว่าแล้วว่าเขาต้องเอาเพิ่มแม่
ตรงตามนาเขานะ
ครับที่มันเป็น บ่อ เอาเก
โอ้
ปล่อยไปเนาะ
เขาลอกนาอย่างนี้นะทีนี้เขาลอกนาแล้วไปถมตรงที่เป็นหลุมหลุมโนนามันไม่เขาขี้เกียจเอารถไถดันให้มันถึงลง
กลับนา
เขากลับนาก็เอาไปโคเลย
มาบ้านนี้อบอุ่นค่ะอยู่กันเอง
ไปไม่สอง
น่ารัก
กี่โลแล้ว
แม่ก็อัธยาศัยดีนะคะ
เจโบไปทันพอดี
เฮ้ยวันเนี่ย มันจมสองรอบแล้ว
สองรอบแล้วเจโบไปทันรอบนึง
ไม่ได้ไป
เอาเจโบไปทันรอบไหนคุณ
เจียว
อ๋อบอก
เมื่อวานจมด้วยเมื่อวานจมมั้ง
ด้วยช็อตเดียวกัน
จมวันนี้ก็จม
เอาละครับแล้วได้ถ่ายคลิปไหม เอาเรา
ไม่มีคนถ่ายให้
เวลาเราติดนุ่นก็โดดลงมาถ่ายนุ่นติดนนก็โดดลงมาถ่าย
มันแบบมันไม่ทันอ่ะมันเป็นคนละเนี่ยมันไปใส่ดินผมก็มาสี่
อ๋อไม่ทันกัน ไกลไหมที่ระยะทาง
ไปกลับ200 เมตร
200 เมตร เคยวิ่ง4 คูณ 100 เมตรไหม
มันร้อน
สวยด้วยล่ะ แต่ของนุ่นน่ะยาวแล้วน่ะเดี๋ยวก็หาไปหางเป็ดแล้ว
ตายเลย
ร้อน พวกแกแบบแกแตกดินใส่แล้วให้ออกพร้อมกันใช่ไหมแล้วพอแกออกพร้อมกันแล้วแก
อ๋อแบบใส่ คันนี้
อืม
พุ่งกี่นึงคันนี้พุ่งกี่นึงสลับ
แล้วออกพร้อมกันพวกแกพากันเหยียบให้กันอู้ดูแต่ควันเต็มเลย <laughs> ตลกอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปไปหรอ ถ่ายไม่ทัน
แกชอบเล่น
ปกตินุ่นจะใส่เกงขายาววันนี้ทำไมใส่เกงขาสั้น
ใส่ตั้งหลายวันแล้ว
บอ
ใส่หลายวันแล้ววิ่งในหมู่บ้านอะตอนไปวิ่งทางนู้นก็ใส่กางเกงขาสั้น
มันอยู่ใกล้บ้าน
เพราะว่าปกติวุ้นมาวุ้นไม่เคยเห็นน้องใส่ขาสั้น
ใส่มันสบายถ้าใส่กางเกงไอ้กางเกงเจเจนั่นด้วยยิ่งจะสบายเลย
บอ
วันนั้นอะไปเดินคลองถมอะ
เราอยู่แต่ในรถเนาะ
<laughs> ลงจากรถใช่ไหมไอ้รถก็สีส้มหนูก็ใส่กางเกงสีส้มแล้วก็เสื้อสีชมพูไปเดินคลองถมกับนนท์เขาใส่กางเกงขายาวอย่างคือใส่เสื้อหนูอะไปแบบกางเกงเจเจใส่ส้ม
เออ
ขาก็ไม่ล้าง ใช่ไหม
ครับ
เออขาเปื้อนแต่ดินนะ กลับมานะ
ไม่อันนั้นไปเดิน
เจอแล้วขี้โคลน
แล้วก็ขี้โคลนมัน
เออ
กระเด็น
เปื้อน
บอก คิดว่าไปแล้วขาเปื้อน
เออ มีคนแบบมีคนมองด้วย
ก็จะเอ้ามันคือแต่งตัวสิวะติ
เออ เออว่าเนี่ยแม่นุ่นจะไปคลองถมเนี่ยไปงี้เขาจะมองไหมล่ะเออเขาก็มองเลยเนาะ
ใส่รองเท้านี้ด้วยนะ
ไหน
รองเท้า
แล้ว
เอาเด็กน้อยไปดู
มีคนจำได้ไหม
ใส่เมตรไง
เลยเข้าไปไอ้คนขี่ขับมอเตอร์ไซค์มาว่าอ้าวนี่สาวนุ่น น้องนนท์นี่เหรอ
เย้
ใช่ว่ะแม่ก็เดินไปตามเขาข้างหลังนะคะ โอ้ยใส่แมสยังจำได้อีกเนาะ โอ้ยสาวนุ่นสาวนุ่นมันว่ะ
แต่ เคลียร์เนี่ย โอเค ขึ้นอยู่กับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีคำสั่ง
โอ้
พี่บอกว่าอะไร
ยกเลิกหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ยกเลิก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่ยากหรอกเป็น
โอ้
ไม่
ดูหน้า
แต่ว่าถ้ากดเข้าไปแล้วมันแบบ
ไม่คือก็ไม่ดูใช่ไหม
มันไม่ถึงช็อตแล้วมัน
หนูเคยนะ
แปลกๆก็ออกเพราะมัน
แล้วมัน
มาดูบ้านสับเปลืออู้ใส่หลังคฤหาสน์ตอนนั้นอ่ะหนูเข้าไปดูคิดว่าบ้านหลังใหญ่แน่เลยพอกดเข้าไปปุ๊บ
อยู่
ก็เออมันก็เป็นบ้านปัจจุบันที่สับเปลืออยู่นั่นแหละแต่เขาใส่หน้าปกแบบอู้อลังการมากใช่
ดึงดูดดึงดูด นี่เป็นเทคนิค
ใช่ โดนหลอกรอบสอง
ก็เหมือนกับลุงพลกับป้าแตนแหละเนาะ เหมือนลุงพลกับป้าแตนน่ะที่ว่าเออจับได้แล้วนู่นนี่นั่นเข้าไปก็เดิม
ของนนท์ไม่ขาดอยู่แล้ว
อืม
ของนนท์กับนุ่นมีแต่หลักหมื่นแขนอัพด้วยของเจโบนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากโอ้ยเนี่ย
อย่าหันมานะอะไรทำนองนี้นะเฮ้ยใครวะรีบกดเข้าไปดูเลยคนเนี่ย
ๆพี่ไม่อยากจะพูดเลย
มาที่ไหน
ย่าให้แขกกินนะ
ก็ถึงรอบนนท์เหรอ
กินกับข้าวแล้ว
ถึงวัน
ข้าวก่อนเด้อ
จ้าเซินแซบจ้า
ที่ รวม
อ๋อ
แฝดนะ
โอ้
ลองไปจน
คู่แฝดเนาะ
สงสัย FC
มองข้างหลังนึกว่าแฝด
เต็มแน่นอน
ยังไงก็โดนอ่ะจริงพี่ผม
หุ่นนนได้ไงเยอะ สมัครเลย
เอ๊ะบรรดาเราบรรดา ลุงป้าน้าอามีใคร
แดง
ทำงานในค่ายทหาร
ทอรอสี
ก็ขับรถขับอะไรเป็น ก่อนจะเข้าไปนี่เข้าไปวันแรกเขาจะให้กรอกประวัติก่อนเรามาเราทำอะไรมาก่อนขับแมคโครเป็นขับหกล้อเป็นเขาก็จะแยกไว้ต่างหาก
สบายเลยได้ไปฝึกขับ
เออเขาฝึกจบปุ๊บโอ้หมวดนี้เขาก็แยกไว้ให้รอส่งตัวไปที่เหมือง
พี่ตีเคยไป
ไปขับแมคโคร3 คน
อ๋อถ้าเหมือนเขาดูประวัติเราเหรอ
เออ
ครับเขาให้ฝึกเลยพี่
วันนี้เป็นประวัติ
ฮะ
เขาให้ฝึก
ไปที่เหมืองแร่ของกองทัพ
มีด้วยนะ
มี
พี่ติดทหารทหารอะไร
ของผมเป็นทหาร หน่วยรบพิเศษที่ลพบุรี
อ๋อติดทหารบก
ใช่
อ๋อ
แต่เป็นอยู่กองบริการ
จ้ะ โอ้เป็นทหารตัวนี่
เราจะคัดไปอย่างนนท์เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะได้ไปขับรถถังก็ได้
ดูหน้าตาไม่เหมือนไม่ได้ไม่เหมือนไม่เคยติดทหาร
นี่แหละทหาร
ใช่ไหมพี่โอ
ถ้าเจ้าไปเห็นรูปทหารแล้วเจ้าสิตกใจของหัวจนว่าเจ็บท้อง
อย่างนนท์เนี่ยอาจ
ของหัวค่อยก็คือกัน
แหล่ปื้อๆเนาะ ดำก็ดำเนาะ
นนท์นี่ไม่แน่อาจจะได้ไปขับรถถังอยู่ในนั้นก็ได้
อย่างขี้ร้าย
เฮ้ยขับรถถัง
คุณล้ำ
อาจจะเห็นบทบาทขับม้าขาวอยู่ดีๆวันนี้ขึ้น
คุณแล้วคุณแล้ว
เออ
โม่อีกแล้ว
ไปขับรถถังเนาะ
<laughs> ม่วนเสย
อืม
อุ้ยใจเต้นตุบๆเลยเด้อไปรุ่นเขาเด้แต่บ่ได้มีพี่น้องกับของได้ไปยืนรุ่นเขาใจสิขาด มันเสียวเนาะแล้วเมื่อวานน่ะ เขาบอกแค่ใบแดงโอ้ยผู้สาวนางไหจนตาบวมเบิดเนาะ
ผัวได้ใบแดง
ผัวได้ใบแดงเนาะ
เมียน้ำตาท่วมหอ
แล้วมีอีกประเภทหนึ่งนะพ่อ อ่าลูกเขยได้ใบแดงแม่ย่าฮ้องไห้ แม่เฒ่าฮ้องไห้แต่ลูกสาวดีใจ มีหลายประเภทแฮง
ลูกสาวว่าไปมัน
เออลูกสาวบอกเออดีดีดีกูสิได้ม่วนแต่ว่าแม่เฒ่าฮ้องไห้เนาะ
ตอนนี้เขายังไม่จับใบดำใบแดงบอก เขาจับ
ตอนบ่าย
ตอนบ่าย
จ้า
ประกาศว่าให้เขา
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเม้ามอยกันสาระไม่มีนะคะ
ว่าให้เขาเบิ้งห้ามไล่สดห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึกวิดีโอ อาจจะ
หัวเราะสร้างสรรค์เฮฮากันค่ะไม่มีอะไร
พอถึงเวลาจับ
ตีเล็กมาเล่าเรื่อง
กล้องพร้อมพรึบ
ว่าเผลอ
ทหาร
คนล้นหอประชุม
โทรไปรับโทรศัพท์
ให้พี่นนท์รถดำซิ่งฟัง
แกไปรับลูกชายแกก็กลับมาแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้แก
ตอนนี้แม่ก็กำลัง
มา ขึ้นบ้านใหม่
หาข้าว
พรุ่งนี้ไปรับเลย
เตรียมข้าวมาให้พี่นนท์
มา
รถดำซิ่งแล้วก็
ย่าบอก
แกกำลังมา
แต่แม่น่ารักมากเลยนะคะ
ผู้ใดกำลังมา
ตอนนี้สาวนุ่นก็หา หมอแหกแตกกระโปงมาไว้กินข้าวแล้ว
ไม่ว่าจะให้ส่ง location
กินข้าวเสร็จก็จะไปวิ่งงานต่อนะคะเราก็จะได้ไปถ่าย
เออถ้าให้แกขึ้นมา
ลงไปมันก็ไม่มีอะไร
คลิปน้องที่วิ่งงานนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไหนนะ
แต่ถ้าแกมาถึงอ่ะ
ไอ้นี่แม่บอกนะคะถามแม่แม่บอกว่าเขาก็จะปิดสงกรานต์นะคะวิ่งวันนี้เก็บงานวันสุดท้าย
ให้พาไปอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็หลังสงกรานต์ค่อยมาวิ่งกันต่อ
เอ้าถึงแล้วต้นนี้ ถึงบ้านแล้ว
บ้าน
เออเนี่ยตรงโค้งเนี่ย
โอ้ที่เขาตั้งอะไรนั่นน่ะ
อืมเนี่ยตรงโค้ง
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ กินข้าวกินปลานะคะ
ใช่พี่เอารถเก๋ง
ใส่
แล้วไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยแกอยู่หน้า